สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมวันนี้ครับเรามีงบทั้งหมด 6 ล้านล้านนะครับแล้วก็มีคนขอเข้ามากันเยอะมากอยากให้จัด full team ลิเวอร์พูลนะครับผมก็ตอบไปแล้วนะครับว่ามันจัดไปได้ มันจัดได้แต่มันอาจจะแบบว่า มันไม่สวยนะครับ แต่เขาไม่สนเขาไม่สนไม่เป็นไรเรามีงบทั้งหมด 6 ล้านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซื้อตัวอะไรกันได้บ้างสำหรับ full team ลิเวอร์พูลปัจจุบัน นะครับ11ตัวจริงผมเลือกมาแล้วนะครับตัวแรกครับกองหน้าของเรานะครับอีซักกับอีติเก้นะครับอีซักนี้ยังไม่ได้ team color เลยนะครับ เพราะว่าย้ายมาทีหลังเนาะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปก็ยังไม่ได้ลงนะ แต่ว่าคลิปนี้ลงนี่ก็น่าจะได้ลงสนามแล้วนะครับยืนคู่กับอีติเก้ครับแต่อีติเก้นี่เราจะเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย เล่นปีกพอได้อยู่ นะครับ น่าเสียดายที่อีติเก้ในเกมซ้าย3ด้วยนะนิสัยที่มีหมาดมบอลด้วย เลี้ยงบอลเร็วแล้วก็เลี้ยงบอล1-1อีซักนี่ได้2เท้าเลี้ยงบอลคล้ายๆกันนะครับ ราคาครับ อีซัก4ล้าน อีดีเก้ตัวละ3ล้านเรามีงบ6ล้านเพราะฉะนั้นเราจะซื้อบวก1แล้วมาตีเอง คุณดูว่ามันจะพอไหม ถ้าตามการคำนวณผมอะมันน่าจะพอแบบ รัดตัวจัดๆหวังว่าจะพอนะครับคนดูอยากเห็นอีติเก้เนี่ยอาจจะแบบบวก3มาซื้อมาตีเองครับ คงต้องอย่างนั้นนะ ส่วน CB ครับ โกนันเต้นะครับผม CB แน่นอนครับเราต้องยืนคู่กับฟานไดนะฟานไดเป็นปีใหม่ด้วยนะครับเลื่อนมาเป็นปี DCB นะครับเพราะว่าพลังแฝงเดือดเลยนะครับ Wide Tackle Power Header เสียดายไม่มีงูแต่ว่ามีแรดก็โอเคแรดน่าจะเฟี้ยวกว่างู นะครับไม่แน่ใจเรื่องฟานไดตีเองหรือเปล่า นะแต่เคอร์เคสอะเคอร์เคสเนี่ยอันเนี้ยตีเองแน่นอนครับพลัง111ครับจริงๆผมอยากใช้ปีอื่นเหมือนกันแต่ว่า AP มันเหลือแค่22ในแบ็กซ้ายนะครับ ก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้นะเคอร์เคสประวัติก็เรียบพูเรียบร้อยนะครับราคามัน500,000เลยอะ111เอง บวก80ล้านล้าน อย่างที่บอกครับรวยแค่ไหนก็ไม่แนะนำ full team ลิเวอร์พูลปัจจุบันนะแบ็กซ้ายตัวเดียว10ล้าน นี่ถ้าไม่จัด full ลิเวอร์พูลนี่คือ10ล้านนี่คือขึ้น rank ดำสบายนะถ้าเอามาลงกับแบ็กตัวเดียวก็ตามนั้นนะครับ CDM อีกตัวครับที่จะมายืนคู่กันนะครับจะเป็นแม็กอลิสเตอร์คู่กับกราเวนเบิร์กกราเวนเบิร์กปีนี้ผมแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าเกมรับดีเล่น CDM ได้นะปีอื่นๆที่แบบเป็นปีเก่าๆอ่ะมันจะยืน CM ได้อย่างเดียวนะครับแต่ปีใหม่ๆมาจะยืน CDM stat ไม่ลดด้วยนะส่วนแม็กอลิสเตอร์นี่ก็ เอาสักบวก3ก็พอแล้วมั้งแม็กอลิสเตอร์ตัวนี้ก็โอเคครับมียิงไกลกับ Wide Tackle นะครับผมปกติไม่มียิงไกลนะ คือแบบปีนี้ต้องปีนี้เท่านั้นเลยแม็กอลิสเตอร์ของดี ที่ได้แค่บวก3นะครับกลางรุกครับฟอร์เรียนเวียตนะครับ ก็คงบวก3อะไรครับ จริงๆจะมีอีกตัวหนึ่งน่าจะ Wonder Boy นะ แต่ว่า ราคามันแรงกว่าเยอะเลยครับ ก็เลยเลือกมาเป็น PLE นะ Legend Europe ดีกว่า บวก5ก็น่าสนใจครับ ราคา 2 ล้าน ก็คือถ้าอยากได้ full ลิเวอร์พูลปัจจุบันบวก5นี่ต่ำๆแล้วน่าจะมีงบประมาณ 30 ล้านนะ ดูดิ ซาร่าอย่างเงี้ย ซาร่าผมอยากได้เป็นตัวแบบตัวชูโรงของทีมนะ แต่พอไปดูละ ปีนี้แหละครับ พอแล้วนะครับ ที่เหลือโคตรแพงโคตรบั๊กครับ เลยเรียกมาเป็นซาร่าบัลลงดอร์ครับ น่าจะไม่ได้ชูโรงเท่าไหร่ไอตัวชูโรงน่าจะอยู่ข้างบนโคตรแพงเลย แบ็คขวาครับฟิมปงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตีเองนะครับ พลัง 113 นะ อนาคตบวก 8 คนใช้กันเยอะแน่นอนครับตัวนี้ 14 ล้าน นี่เมื่อกี้เคอร์เคส 10 ล้านไอ้นี่14 ล้าน แบ็คซ้ายแบ็คขวานี่ก็ 25 ล้านแล้วนะครับ บวก 8 เนาะ โก FP หรือ 11 เป๊ะนะครับ ก็อาริซอนนะครับ หวังว่าเราจะได้ปีไลฟ์บวก 5 นะในการประหยัด FP ครับผม ประมาณนี้ครับ งบที่ใช้ไม่รู้เหมือนกันเรามี 6 ล้านล้าน เราจะซื้อบวก 1 มาตีบวกเอง หวังว่าเราจะได้ทีมที่สามารถเล่นพอได้ คือแบบงบน้อยจัดเลยครับ แต่ถ้าเล่นเกมอื่นแล้วอยากเติมเกมนะครับ Game Top-Up Center จากแอป True Money นะครับ สามารถเติมเกมกับ True Money ได้หลายเกมนะครับ มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FC Mobile eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ขั้นที่ 1 นะครับ เข้าแอป True Money จากนั้นเลือกไอคอนดูทั้งหมด เลื่อนมาที่หัวข้อซื้อแอปเติมเกมนะครับ จะเจอไอคอนชื่อว่ารวมร้านเติมเกม จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการเติมได้เลยนะครับวิธีการเติมจะเลือกได้ 2 อย่างนะครับ คือเติมผ่าน ID Pass หรือว่า UID ก็ได้นะครับ ที่เด็ดของเกม Top Up Center นะครับ คือการเปรียบเทียบราคาของแต่ละร้านให้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าร้านไหนถูกกว่าอยากเติมร้านไหนเท่าไหร่ ก็เลือกได้เลยนะครับ พอเราเลือกร้านเสร็จนะครับ ก็สามารถกรอก ID Pass หรือว่า UID ของเรา แล้วก็ชำระเงินผ่าน True Money ได้เลยนะครับ สะดวกมากครับ ลองไปใช้บริการกันดูนะครับสำหรับเกม Top Up Center จากแอป True Money ตามนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมตอนที่เราจัดเข้าแผนเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ หมดตัวนะครับ หมดตัว หมดตัวครับ เอากันแตกด้วย ไปเลยอีติเก้ลูกพ่อ ไปเลย โอเค ค่าทีมนะครับ 10 ล้านล้านนะครับ จากงบทั้งหมดผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะ 6 หรือ 7 นะ คือตีบวกมาเท่าที่ไหวนะครับ เสียดายโคนันเต้นะ ไม่ได้บวก 5 นะครับ stat มันก็เลยดูน้อยไปหน่อยนะ จริงๆ ถ้าได้บวก 5 stat จะได้ประมาณ 129 นะครับ จะดูดีกว่านี้นะ แต่ราคามัน 800,000 เลยครับ แล้วเราไปเสียเงินเยอะกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาด้วยครับไม่ใช่ซื้อนะ ตีแตกรัวๆครับบวก2 80% แตก3รอบอะคือแบบเวอร์จัด อีสักก็เหมือนกันครับได้แค่บวก3นะครับก็ตามที่เห็นครับได้เท่านี้จริงๆนะครับผมใครที่มีตัวละครแบบลิเวอร์พูลตัวไหนปัจจุบันนะที่แบบว่าดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนแผนแท็กติกนะครับจะเป็นแผนนี้เลยนะครับส่วนปีกซ้ายสองข้างเนี่ยเราจะให้มันเล่นตามใจเลยนะจะออกปีกหรือว่าตัดเข้ากลางแล้วแต่เลยนะครับ แบ็กนี่เดี๋ยวดูอีกทีครับถ้าเกมรุกเราดีอ่ะเราก็ไม่ให้มันเติมเหมือนเดิมนะครับถ้าเกมรุกเราไม่ดีก็ให้แบ็กมันเติมนะครับส่วนกองกลางนี่เราต้องเติมอยู่แล้วอีซักก็รอยิง นะครับผม ยังไม่มีเสื้อนะครับทีมนี้จะได้ลิเวอร์พูลทั้งหมด10คนนะ ยกเว้นอีซักคนเดียวนะครับที่เหลือเป็น team color ลิเวอร์พูลหมดแล้วนะครับ team color ลิเวอร์พูลอันใหม่ก็ของดีด้วยนะ OVR บวก3ความเร็ว3ปฏิกิริยา3นะจัดไปครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันนะสำหรับ full ลิเวอร์พูลปัจจุบันสายงบโคตรน้อยเซตนี้กันครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ อากาศเป็นเบิร์กให้มาแล้วฟิล์มป่องนะครับอุ๊ย โอเคแรงได้บอลอยู่ first touch ดูพุ่งไปหน่อยนะ สวยครับซาร่าให้มาอีซัก โอ้อีซักต้องถอยก่อนนะครับ แม็กอลิเตอร์ประเดิมเลยไหมล่ะหยอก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  หยอกหยอกหยอก เอติเก้ครับ เอติเก้ โอ้โหเอติเก้ครับ ตัวสูงโปร่งนะ ไม่มีความคล่องตัวครับ อากาเวนเบิร์กวิกาเวนเบิร์ก ของดีนี่ ของดีนี่กาเวนเบิร์กบ่ายแล้วครับอิติเก้ครับอิติเก้ไซส์3นะ อิติเก้เสาแรกโอ้โหติดเซฟครับ แล้วให้แม็กอลิเตอร์เป็นคนเปิดดีกว่า แม็กอลิเตอร์เปิดมาโค้งๆให้กราเวนเบิร์กไม่ได้ครับเวียด แต่อ้อมเวียดปั้นโอ้โหเวียด ไม่ได้รุ่น สวยคุณอันเต้โอ้โหนี่บวก3แล้ววิ่งทันสกัดโหด ไม่แปลกใจครับทำไมราคาแม่งแพงครับซาร่ามาแล้วครับ อุ๊ยโอ้โหไม่ดีครับอีสักแม่งวิ่งเข้าไปในกรอบแล้ว สวยไม่ฟาวอีกแล้วเฮ้ย โห เอาเรื่องอยู่นะ อีติเก้ ลูกพ่อ อีติเก้ครับโอ้โหออกครับ คือผมทึ่งกับกองหลังลิเวอร์พูลอะ เปิดสวยโคตรโคตรโดน โอ้โห ชมเกมรับมาตั้งนานนะเจอเปิดโหม่งทีเดียวจบเลย โอ้ประเด็นคือเปิดมาโค้งๆไกลๆนะ แต่กองหลัง2ตัวครับเราไม่ประกบมันเฉยเลยครับ เราใช่ไหม ฮะ ถ้าหม่งแม่งไม่ใช่นะอาทิตย์นั้นอ่ะโอเคสวยครับฟันได้ตัดได้ครับไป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 แมกกาลิเตอร์ครับ สวนไวเฮ้ยเดี๋ยวซาร่า เกือบไปครับซาร่า อะไรของมันวะ ซาร่าไปก่อน ซาร่าไปก่อนโอ้โห ไม่มีใครเลยวะอีสักส่งมาเวียดทำไมอีสักปั่นซ้ายมาคมๆ เฮ้ยเอาเรื่องครับบวก3ครับ บวก3คมอยู่ ยิงครั้งแรกของอีสักเข้าไปแล้วครับ อย่าละอย่าให้มันเปิด โอ้โหคอม ง่ายจัง สวยเฉย ไม่เป็นไรเราดูเปิดอย่างเดียวแน่นอนตัวนี้ ผมต้องบอกเลยนะว่าลูกกับพื้นอ่ะเราพอที่จะสกัดได้อยู่แต่ลูกหม่งรู้สึกว่ามันเป็นที่ AI จริงนะ ต้องบวก5จริงๆครับ ลูกหม่งเราโดนง่ายไปหน่อยวะ แย่แล้วครับเราดู เราไปทันเราดู ความก่อนเร็ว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 10 นาทีสุดท้ายแล้วครับ10 นาทีสุดท้ายครับโมเมซาร่าครับผมเวลายังเหลืออยู่ ปั่นโค้งๆครับพร้อมพลังแฝงปั่นโอเคเอามาแล้วครับเหลือ9 นาที นี่ถ้าเราไม่โดนเปิดหม่ง2 ทีนี่ก็ยัง 2-1 อยู่นะเนี่ยเรานำ 2-1 นะเนี่ย หาเหตุผลเข้าห้างตัวเองก่อน เฮ้ยเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะเปิดอย่างเดียวเลย อีติเก้ครับไปต่อเวียด อ้าวแล้วครับแมกกาเลเตอร์ครับแมกกาเลเตอร์ครับ5 ทีสุดท้าย5 ทีสุดท้าย ซาร่าไป ซาร่าไป เข้ากลาง ลงล่างมาอีติเก้แล้วบนโล่งๆเลย โมฮัมเหม็ดซะ มึงหม่งออกได้ไงวะ ขอแก้ตัวจากแมตช์ที่แล้วนะครับแมตช์ที่แล้วแม่ง ซาร่าแม่งเหมือนจะให้ความหวังนะ สุดท้ายแม่งก็ตบหัวกูทิ้งซะ ขอประเดิมก่อนเลยละกันโอ้โหแม็กอาริเตอร์ครับผมบอกแล้วครับตาแรกเนี่ยเราไม่นับเราวอร์ม เอาฮาเนี่ยแหละตาสองเราเอาจริง วิโอ้โหดึงสวยมาก แต่เซฟได้วะ โอ้โหผมกดสไลด์รัวๆแล้วครับแต่ว่า เจ้าตัวไม่ยอมสไลด์ครับเจ้าตัวจะเตะให้ได้ครับเจอกุลลิตครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับรุดกุลลิตครับผม ไม่สไลด์วะเพื่อนโอ้โหถ้าสไลด์นี่คือไม่เสียนะ มันไม่เสียง่ายๆแบบนี้นะเพื่อนนะ กลับไปเบิกลูกพ่อ ผมก็อยากให้อีติเก้นะแต่อีติเก้มันอยู่ปีกกันเนาะอุ้ย <coughs> อุ้ยโอ้โหไม่ได้บอลด้วย โคนเต้ ปั่นไหนลูกพ่อ ปั่นไหนลูกพ่อ ไวแท็กเคิลอ่ะไวแท็กเคิลอ่ะ ไวแท็กเคิลอ่ะรู้จักปะ ฟิล์มปงต้องไปว่ะเกมลุกฟิล์มปงต้องไปว่ะโคตรเร็วฟิล์มปงโคตรเร็วโรเบโตคาร์ลอสไม่สู้ กูไม่สู้โรเบโตคาร์ลอส หลอก ให้อิซักครับ หลอก power shot แล้วส่งให้อิซักยิงเบาๆเข้าไปนะ วิและอีติเก้คือมาซ้อนหลังด้วยคุณดูดิ อีติเก้มาซ้อนหลังครับผมว่ามันกะมารอยิงนี่หว่า อารมณ์แบบอีซักยิงติดมันยิงต่ออะไรอย่างงี้ เอาอีซักหลอนโอ้โหอีซักหลอน เกมรับครับเกมรับครับ เกมรับไปก่อนครับให้มันต่อบอลไปครับ สวยครับเกมรับครับผม แล้วสวนกลับไปเลย ไปเลยซาร่า ไปเลยครับซาร่าบนโล่งโอ้โหดูการต่อบอลของลิเวอร์พูลดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คมคมครับ อีสักรอยิงครับ โอ้ถ้าเราไม่เอาอีติเก้เอาเราปีกเฟี้ยวๆก็ได้นะอีสักมันรอยิงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ไม่ยิงโคตรแรงเลยสองเท้ามันอะ เอา กะจะให้แมกกาลิเตอร์ตั้งแต่แรกละ ไม่ละอีติเก้ก็ได้ อีติเก้ครับส่งต่อเวียดครับเวียดไปก่อนครับเวียดไปก่อน เข้ากลางมา ยากอยู่ ยากอยู่ยากอยู่วิกาเวนเบิร์ก ต้องให้ว่ะเพื่อนคมๆเลยครับกาเวนเบิร์กครับลูกยิงใบไม้ร่วงครับ เฮ้ยแต่ถ้าคลิปนี้ลงไปก็เจอทีมอ่อนๆนี่คือก็เปิดหม่งยับยับเลยดิ ใช่ไหม อีดิเก้ ไปแล้วครับกาเวนเบิร์กครับกาเวนเบิร์กขอร้องสักหน่อยให้อีดิเก้สักหน่อยครับไม่ได้ยิงเลยเราอะ โอเคเอาไปหนึ่งครับอีดิเก้ ยิงบ้างยิงบ้างครับ assist อย่างเดียวเลยกองหน้าเรา เมสังเมาส์ครับเปิดมาแล้วครับ โอ้ย นี่ขนาดอีสักนะครับอยู่ตรงหน้านะยังหม่งว่าวนะ ลูกเปิดนี่มันโคตรน่ากลัวที่สุดย้ำอีกที ปิงปง ใช้ความเร็ว อีสัก เวียด ฟิมปง ต่อบอล กาเวนเบิร์กครับ ให้มาซาร่าครับ เปิดมาโค้งๆให้อีติเก้ครับโอ้โหล้ำหน้ากูกำลังจะซัดลูกซ้ำ เวียดซอยตีนานอยู่นั่นน่ะ เวียดปั่นซ้ายดิโอ้โหแลกกันไปครับ1คานครับผม ควรเต้ ควรเต้ โอ้ยเคอร์เคสแม่งเร็วมากเลยว่ะดู สำหรับผมนี่คือการเล่นบวก5เคอร์เคสกับฟิมปงนี่คือโคตรเร็วเลยครับ แล้วคือแบบถ้าทีมแบบมีเงินเนี่ย ซื้อมันบวก8หรือว่าตีเองก็คือ มันจะเก่งแค่ไหนวะน่ะ อีติเก้ไปก่อน อีติเก้ครับหลอกมาได้ครับ อีติเก้หลบมาได้ครับ อีติเก้ซัดเองครับอีติเก้ครับโอ้โห เย็ดเค โยงโยงนะ กึ่งผิวกึ่งคล่องนะครับ สวยงาม แม็กอลิเตอร์ตัดเกม โอเค ฟานไดกับด็อกบาร์ครับ ฟานไดครับฟานไดครับโอ้โหฟานไดครับมาดิ เหลืองอะดิ รวบขาก็เลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับแค่วิ่งทันกูก็พอใจแล้วครับบวก3ครับเจอบวก8โอเค เวียดไปต่ออีดิเก้ครับเจอใคร แอชิโคไม่สู้ อุ้ยเวียดคล่องเวียดคล่องเวียดเร็วโหดูดิคุณดูบวก8มันตามบวก3กูไม่ทันนะคิดดูดิบวก8มันตามบวก3กูไม่ทัน เฮ้ยกูปั่นเองด้วยมาดิ ฝั่งตรงข้ามแม่งกดมอง stat กูแน่นอนอะจบเกมอะ ลามิเลสบวก8 full team ครับวิ่งตามเวียดบวก3ไม่ทัน เกมรับครับเกมรับครับทุกคนครับเกมรับครับ กาเวนเบิร์กครับ กาเวนเบิร์กครับ โอ้วันนี้ต้องให้ครับมันไม่ทันกาเวนเบิร์ก แลมพาร์ดครับ power shot ลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมครับ ไม่ทันเราต้องเปลี่ยนตัวครับ คือตอนนี้กาเวนเบิร์กแม่งโคตรตัวแบกเกมรับเลยครับดูดิ บนโลกไออิติเก้ สวยมากครับเวียดยิงเองแม่งเลย โอ้โหชนเสาอีสักซ้ำ ล้ำหน้าว่ะ เอาแล้วครับฟันไดเบียดไปครับฟันไดสวย เป็นไงพลังฟันได คืนฟันไดด้วยมาดิ ส่งต่อครับเคอร์เคส นี่เคอร์เคสครับลูกนิ่งเขาเรียกว่าลูกนิ่ง อีติเก้เข้ากลางมาก่อนอีสัก อีติเก้ไปแล้วส่งมาสวยไหมสวยอยู่นะอีติเก้ติด speed อีติเกเปิดซ้ายซาร่า เสาแรกไป คำ โอเค โอเค บีบเหรอบีบเข้าไปดิ เอ็งก็บีบเข้าไปดิ รออีสัก อีสักได้อยู่อีสัก คนไม่คล่องเลยอีสัก ต่อบอล เน้นต่อบอล เท้าซ้ายอีติเก้ครับ กูแต่อ้อม ส่งให้เพื่อนแอลิเตอร์ให้มากราเวนแบกปั่นขวาแล้วกันครับคมเลยกราเวนแบกโคตรแบกเลยว่ะ มีทุกอย่างครับกราเวนแบกครับผมชอบกว่า SPL บวก8อีกแล้วเนี่ย เวียดไปแล้ว ฟาว โอเคเรียกฟาวได้ ใครฟรีคิกดีบ้าง แม็กอลิเตอร์ อ่ะประมาณนี้น่าจะเข้านะ คมครับแม็กอลิสเตอร์ อะไรอะ แล้วฟิมปง ไปเสาสองอิส อาลิสเตอร์ เหมาสองคนเดียวครับสกอตแม็กอลิสเตอร์สกอตเปล่าวะ นี่ไงคาโตน่าโอ้ยแม็กอลิสเตอร์กูเลยยิ่งชอบยิ่งชอบจริงๆวะแล้วซาร่าครับไปแล้วครับตัวแบกของเราครับโมเมนซาร่าครับ เฮ้ย เอ้า โอ้โหไอ้ เกมกะ อ่ะก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ full team ลิเวอร์พูลในสายงบน้อยเซตนี้ครับ ต้องบอกว่าหลายๆตัวนะครับแสดงฝีมือออกมาได้เกินค่าพลังจริงๆนะครับจากที่เรารีวิวมาในหลายๆแบบว่างบน้อยหรือว่ายาจกนะครับ มันมีหลายตัวจริงๆที่มันเก่งเกินค่าพลังนะครับผมยกตัวอย่างเลยนะแม็กลิเตอร์ครับชอบมากครับมีความเร็วนะครับมีความเร็วเข้าปะทะดีเกมรับก็แจ่มเกมรุกก็ดีนะครับถึงจะได้แค่เท้าขวาก็จริงแต่ว่า ยังไงอนาคตบวก8ก็คนใช้แน่นอนอะ เก่งมากเก่งกว่า24 TS มากๆครับมากๆเลยผมใช้คำว่ามากๆเลย กาเวนแบกครับอนาคตถ้าบวก8ฮอลแลนด์อาแจกบาเยิร์นลิเวอร์พูลใช้แน่นอนตัวนี้นะครับโคตรเก่ง เก่งจริงๆครับ เกมรับก็แบกเกมรุกก็แบกนะครับทั้งการจ่ายการยิง ถือว่าเกินคาดมากนะครับ ฟริมปงโคตรเก่งครับนี่บวก5ครับ แม่งโคตรเร็วโคตรผิวแล้วมันพุ่งด้วยไง เกมรับผมว่ามันเน้นแซะมากกว่าเน้นเข้าปะทะนะ อารมณ์แบบว่าวิ่งใกล้ๆแล้วก็เอาตีนแหย่อะไรเงี้ยอันนี้เก่งเลย อันนี้ก็ชอบเหมือนกันครับเก่งมาก เคอร์เคสก็เก่งครับ ปกติใช้แต่โรโบซันไงก็จะช้าๆตัวนี้มาเร็วจี๊ดเลย มีความเร็วคล้ายๆฟิมปงครับแต่ว่าปะทะได้ดีกว่านะครับ ฟันไนท์อย่างเงี้ยครับแม่งสู้กับ TM บวก5ไอคอนบวก8ปีท็อปบวก8สู้ได้สบายเลย ใช้คำว่าสบายเลยนะครับ ผมใช้คำว่าสบายนะสู้ได้สบายเลยยกเว้นลูกหม่ง นะไอทีมนี้คืออย่าโดนเปิดหม่งแค่นั้นพอ AI มัน คนเต้ครับก็เก่งนะแต่ว่าข้อเสียที่ผมเห็นได้ที่แบบเห็นชัดเจนกว่าฟันไดคือจังหวะที่แบบถ้าเราเข้าพรวดอ่ะมันจะวิ่งแล้วตัวมันจะไหลครับ สมมติเราจะวิ่งเข้าสกัดกาเวนเบิร์กใช่ไหม แล้วพอเราเข้าสกัดแค่เนี้ยแบบวิ่งมาเร็วๆเราจะสกัดแค่เนี้ยตัวมันจะไหลไปข้างหน้าครับแล้วมันจะกลับตัวช้าครับ อาจจะต้องบวก8ครับ แต่ฟันไดไม่เป็น นะ AI มันเทพ เวียดผมว่าทรงๆเวียดทรงๆซาร่าก็ดีธรรมดาดีธรรมดาไม่ได้โกงไม่ได้แบกอีสักผมแอบชอบนิดๆตรงที่มันยิงแรงดี นะ มันยิงแรงสองเท้าแล้วแข้งขามันยาวด้วยครับ ก็เลยจังหวะรอยิงจังหวะจบอะแจ่มอยู่ อีติเก้นี่คือ ตัวนี้ก็ของแจ่มนะครับไอที่แน่ๆเร็ว คล่องไม่สุดเหมือนซอนแล้วก็คมอยู่ แต่ว่าเป็นคมที่แค่ในกรอบเท่านั้นนะครับหน้ากรอบไม่โชว์นะครับ หาช่องก็ดีด้วย ถือว่าเกินคาดครับ นะถือว่าเกินคาดถือว่าเกินคาด ก็ตามนี้นะถ้าใครชอบลิเวอร์พูลปัจจุบันแบบว่างบน้อย ถ้าเพิ่มงบอีกนิดก็ อีกนิดป่าวะไม่น่าอีกนิดอะ น่า20 ล้านครับ ใครมีงบสัก20 ล้านอาจจะได้เซตนี้บวก5ครบๆนะครับผม โกบวก8อะไรเงี้ย ก็ลองดูครับถ้าชอบลิเวอร์พูลจริงๆนะครับแล้วงบไม่เยอะจริงๆก็ลองจะตามกันดูได้หรือมีตัวไหนแบบอยากแนะนำอยากเสริมก็คอมเมนต์ได้นะครับผมประมาณนี้ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ